ส่วนชาวบ้านตำบลโพรงจระเข้ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ขอบคุณรัฐบาล ช่วยแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ เผยเป็นหนี้ หนึ่งหมื่น บาท จ่ายดอกเบี้ยไปแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่เงินต้นยังอยู่เท่าเดิม
นางสุจิราธรรมศิริชาวบ้านหมู่ที่สี่ตำบลโพรงจระเข้อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังเปิดเผยว่ารู้สึกดีใจที่รัฐบาลชุดนี้หันมาให้ความสำคัญกับปัญหาปากท้องของประชาชนโดยเฉพาะปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งยังไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหนทำมาก่อนจึงฝากขอบคุณรัฐบาลส่วนตนเองยังไม่ได้ไปลงทะเบียนแต่จะไปลงทะเบียนเร็วๆนี้แน่นอนทั้งนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ติดต่อเจ้าหนี้เพื่อเจรจาไกล่เกลี่ยด้วยโดยยอมรับว่าตนเองเป็นหนี้นอกระบบมานานกู้ยืมเงินต้นมาแค่ หนึ่งหมื่น บาทผ่อนดอกเบี้ยไปแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทซึ่งเจ้าหนี้จะมาเก็บดอกเบี้ยทุกเดือนแต่เงินต้นยังคงเหลือ หนึ่งหมื่น บาทเท่าเดิมจึงแบกรับภาระไม่ไหวเดือนไหนไม่มีจ่ายก็จะถูกเจ้าหนี้ด่าประจานและขู่จะฟ้องศาลด้วยส่วนใหญ่นายทุนเป็นคนในจังหวัดตรังและคนในหมู่บ้านจึงอยากให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้หนี้นอกระบบยยศพร อัคไกรศรีสวทตรังรายงาน